สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยคำที่นักเรียนจะได้ยินบ่อยๆเลยก็คือคำว่ากำไรและก็ขาดทุนนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะเขาบอกว่าถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็น868 บาทร้านค้าขายได้ 1,085 บาทเขาอยากรู้ว่าร้านค้าเนี่ยได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ทีนี้การที่เราเนี่ยจะหาว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องหากำไรเทียบกับทุน100 บาทนั่นเองโอเคไหมคะ ทีนี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงเราก็ต้องเทียบกับ100อยู่แล้วถูกไหมทีนี้เราเทียบกับอะไรล่ะเราต้องเทียบกับทุนนั่นเองค่ะเด็กๆโอเคไหมคะ ทีนี้ ร้านค้าเนี่ยเขาขายสินค้าได้กำไรเท่าไหร่เอ่ย ถ้าเราอยากรู้กำไรเราต้องทำไมคะนำราคาขายมาลบกับทุนถูกไหมราคาขายของครูก็คือ 1,085 บาทถูกไหมคะลบด้วย868ถูกไหมลบออกมาแล้วได้เป็น217 บาทนั่นเองแปลว่าร้านค้าเนี่ยขายสินค้าได้กำไร217 บาทโอเคไหมเรารู้กำไรแล้วเนาะทีนี้เราอยากรู้ว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเราต้องไปเทียบกับทุน100 บาทเนาะทีนี้โจทย์เนี่ยเขากำหนดมาว่าทุน868 บาทเนี่ยทำไมคะขายได้กำไร217 บาทถูกไหมที่เราคิดมา เห็นไหมคะ ทุน868ขายได้ กำไร217 บาททีนี้ถ้าทุน1 บาทล่ะคะ ขายได้กำไรเท่าไหร่เอ่ย217ส่วนด้วย868 บาทถูกไหม ทีนี้ถ้าทุน100 บาทล่ะคะ ขายได้เท่าไหร่เอ่ยก็นำ100ไปคูณ217ส่วนด้วย868ถูกไหม ทีนี้ครูเนี่ยนำ4นะคะมาตัดได้เป็น217โอเคไหมและครูก็นำ4มาตัด100ได้เป็น25แล้วก็217กับ217ตัดกันได้ถูกไหมคะเหลือ1เนาะ ดังนั้นครูก็ได้แล้วค่ะว่าถ้าทุน100 บาทเนี่ยเราขายได้กำไร25 บาทนั่นเองโอเคไหม ทีนี้เราก็ตอบได้แล้วค่ะเด็กๆว่าร้านค้าเนี่ยได้กำไร 25% นั่นเองโอเคไหมเพราะว่าเราเนี่ยนำไปเทียบกับทุน100 บาทอยู่แล้วเห็นไหม เราก็ตอบได้เลยว่าร้านค้าได้กำไร 25% เนาะ ทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นกำไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูขาดทุนกันบ้างดีกว่าเนาะตัวอย่างต่อมานะคะเขาบอกว่าถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็น800 บาท ร้านค้าขายได้688 บาทนั่นหมายความว่าขาดทุนถูกไหมคะขายได้น้อยกว่าทุนเนาะร้านค้าเนี่ยขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคิดนะคะ คิดเหมือนกำไรเลยค่ะเด็กๆเราก็ต้องนำไปเทียบกับทุน100 บาทโอเคไหมเห็นไหมคะเราต้องนำไปเทียบกับทุน100 บาทเนาะทีนี้สิ่งแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเราขาดทุนไปเท่าไหร่โอเคไหม ทีนี้ร้านค้าเนี่ยขายสินค้าขาดทุนไปเท่าไหร่เอ่ย ถ้าขาดทุนเราต้องนำทุนไปลบกับราคาขายโอเคไหมทุนของเราก็คือ800ลบ688ลบกันออกมาแล้วได้เป็น112นั่นเองโอเคไหมคะดังนั้นถ้าทุน800 บาท แปลว่าเราเนี่ยขายขาดทุนไป112 บาทเลยเห็นไหม ทีนี้ถ้าทุน1 บาทล่ะคะ ขายขาดทุนไปเท่าไหร่เอ่ย ก็112หารด้วย800ถูกไหม ทีนี้ เราเนี่ยต้องนำไปเทียบกับทุน100 บาทถูกไหมคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้เปอร์เซ็นต์ถูกไหมทีนี้ถ้าทุน100 บาทเราก็ต้องขายขาดทุนไปเท่าไหร่เอ่ยก็นำ100ไปคูณกับ112ส่วนด้วย80นั่นเองตรงนี้ครูก็นำ100มาตัดเนาะได้เป็น8ถูกไหมคะ100ตัด100ได้เป็น1ถูกไหม8หาร112ได้เท่าไหร่คะ ได้14นั่นเองดังนั้นถ้าทุน100 บาทนะคะขายขาดทุนไป14 บาทเลย เห็นไหมดังนั้นเนาะเราก็ตอบได้แล้วนะคะว่าร้านค้าขายสินค้าขาดทุน 14% เลยนะคะข้อนี้ก็ตอบ 14% เนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ